คดียุบพรรคก้าวไกลที่ผู้สันทัดกรณีเคยวิเคราะห์กันว่าศาลรัฐธรรมนูญน่าจะพิจารณารวดเร็วแบบติดจรวดและจบภายในเดือนเมษายนนั้นทำท่าจะไม่เป็นเช่นนั้นภายหลังนครินทร์ เมฆไตรรัตน์ประธานศาลรัฐธรรมนูญออกมายืนยันเองว่ามีความเป็นไปได้ที่วันที่ 17 เมษายนซึ่งจะมีการประชุมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอาจพิจารณาขยายเวลาการชี้แจงเพิ่มเติมให้กับพรรคก้าวไกลออกไปอีก 15 วันความน่าสนใจของท่าทีที่ออกมาจากประมุขของศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่เรื่องขยายเวลาให้กับพรรคก้าวไกลแต่เป็นกรณีที่นครินทร์ระบุว่าอย่าเอาคดีของพรรคก้าวไกลไปเปรียบเทียบกับคดียุบพรรคไทยรักษาชาติเนื่องจากเป็นคนละกรณีกันในเรื่องนี้ประธานศาลรัฐธรรมนูญระบุว่าข้อกฎหมายเป็นคนละข้อกันการตัดสินครั้งก่อนเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 แต่การยุบพรรคเป็นไปตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองซึ่งเป็นคนละส่วนกันการนำกรณีนี้ไปเปรียบเทียบกับการยุบพรรคไทยรักษาชาติเห็นว่าเป็นข้อเท็จจริงคนละอย่างกันเวลาที่เราไม่ใช่นักกฎหมายจะคิดว่าข้อเท็จจริงเหมือนกันแต่ที่จริงไม่เหมือนกันมันต่างกันมากแค่ชื่อของตัวแสดงทางการเมืองหรือตัวแสดงในคดีก็ต่างกันอยู่แล้วการแสดงความคิดเห็นของคนระดับประธานศาลรัฐธรรมนูญถือว่ามีนัยยะสำคัญพอสมควรเนื่องจากคดีนี้อยู่ในความสนใจของประชาชนดังนั้นการออกมาระบุเช่นนี้จึงมีนัยยะทางการเมืองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เช่นกันโดยเฉพาะความพยายามต้องการลดกระแสกดดันที่ถาโถมใส่ศาลรัฐธรรมนูญในเวลานี้โดยต้องยอมรับว่าลานจอดรถของศาลรัฐธรรมนูญเต็มไปด้วยรถทัวร์ที่ทยอยมาจอดเป็นระยะเพราะคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญให้คดีล้มล้างการปกครองจากการเสนอแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ของพรรคก้าวไกลที่เป็นการย้ำว่าพรรคก้าวไกลเป็นพรรคล้มล้างการปกครองสร้างความขวัญผวาให้กับพรรคส้มพอสมควรอีกทั้งรัฐธรรมนูญกำหนดให้คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญผูกพันทุกองค์กรจึงยิ่งตอกย้ำว่างานนี้พรรคก้าวไกลรอดยากแต่เมื่อประธานศาลรัฐธรรมนูญให้สัมภาษณ์เช่นนี้จึงเป็นการปลดล็อกให้กับพรรคก้าวไกลได้มีช่องหายใจเพิ่มมากขึ้นประเด็นสำคัญที่พรรคก้าวไกลเตรียมใช้ในการต่อสู้คดีคือความย้อนแย้งกันทางกฎหมายระหว่างรัฐธรรมนูญมาตรา 49 และพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองเนื่องจากกรณีของการล้มล้างการปกครองรัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดบทลงโทษการยุบพรรคเอาไว้แต่โทษยุบพรรคกลับไปปรากฏอยู่ในกฎหมายพรรคการเมืองที่เป็นกฎหมายที่มีลำดับศักดิ์ต่ำกว่าจึงควรยึดถือรัฐธรรมนูญเป็นหลักโดยเมื่อก่อนหน้านี้ศาลรัฐธรรมนูญได้อาศัยอำนาจมาตรา 19 ของรัฐธรรมนูญสั่งให้พรรคก้าวไกลยุติการกระทำและปัจจุบันพรรคก้าวไกลก็ได้ดำเนินการสอดคล้องกับคำวินิจฉัยของศาลแล้วจึงไม่มีเหตุให้ยุบพรรคอีกหรือจะเป็นประเด็นที่ว่าด้วยเจตนาในการกระทำของพรรคก้าวไกลโดยพรรคก้าวไกลมองว่าการยุบพรรคเป็นบทลงโทษที่มีความร้ายแรงการจะพิจารณายุบพรรคนั้นควรจะต้องพิจารณาไปที่เจตนาของผู้กระทำเป็นสำคัญว่าเสนอแก้ไขมาตรา 112 มีความประสงค์จะล้มล้างการปกครองหรือไม่เป็นสำคัญไม่ใช่มองแค่การกระทำทางกายภาพเท่านั้นเพราะฉะนั้นหากจะบอกว่าพรรคก้าวไกลพอเริ่มมองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์อยู่บ้างก็คงไม่ผิดนักเหลือแต่เพียงทีมกฎหมายของพรรคก้าวไกลจะโน้มน้าวให้ศาลรัฐธรรมนูญเชื่อมั่นในสิ่งที่พรรคก้าวไกลนำเสนอได้อย่างไรต่อไป